กองกำลังสุรศักดิ์มนตรีให้การต้อนรับคณะอาจารย์และนักเรียนนายร้อยโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าชั้นปีที่ ห้า รุ่นที่ เจ็ดสิบสอง นะคะในโอกาสเดินทางไปศึกษาดูงานในพื้นที่กองทัพภาคที่ สอง ในส่วนของกองกำลังป้องกันชายแดนกองกำลังสุรศักดิ์มนตรีค่ะ ที่กองบัญชาการกองกำลังสุรศักดิ์มนตรีค่ายพระยาสุนทรธรรมธาดาตำบลโนนสูงอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีพันเอกสุคนธรัตน์ชาวพงศ์รองผู้บัญชาการกองกำลังสุรศักดิ์มนตรีในฐานะรองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสองส่วนแยกหนึ่งให้การต้อนรับพันเอกชัยณรงค์แก้วประสิทธิ์ผู้อำนวยการกองวิชาฝ่ายอำนวยการและวิชาทั่วไปส่วนวิชาทหารโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าพร้อมด้วยคณะอาจารย์และนักเรียนนายร้อยโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าชั้นปีที่ห้ารุ่นที่เจ็ดสิบสองค่ะ ในโอกาสที่เดินทางเข้ามาศึกษาดูงานในพื้นที่ของหน่วยกองกำลังป้องกันชายแดนของกองกำลังสุรศักดิ์มนตรีและกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสองส่วนแยกหนึ่ง โดยได้รับฟังบรรยายสรุปภารกิจและผลการปฏิบัติที่สำคัญของหน่วยในบทบาทของกองกำลังป้องกันชายแดนของศูนย์ปฏิบัติการกองทัพบกและรับทราบภารกิจของการปฏิบัติงานของหน่วยกำลังป้องกันชายแดนในพื้นที่รับผิดชอบของกองกำลังสุรศักดิ์มนตรีค่ะ